โอ้โห
ดู
เต้น
เฮ้ยเต้นท่าอะไรเต้นท่าอะไรอ่ะ
เป็นไงคุณป๊อป
เต้นท่าอะไร
กำลังจะตาย
เฮ้ย
หนีไปไหนล่ะ
กำลังสไตล์เขาเรียกกำลังสไตล์ ไม่ใช่กำลังจะตาย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เยอะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามามาสิรักกันรักกันรักกัน
เฮ้ย เฮ้ยเล่
หุย
จ้ามองข้ามคลองพ่อจะไว้น้ำข้ามคลอง
โอ้
มองพ่อมองพ่อมองมองหาไก่กิน
มองอะไรจ๊ะ โอ้
พ่อไว้น้ำแลบลิ้นและหาไก่กินอยู่ตามลำคลอง
ตัวอะไรวะเฮีย
นะ
เฮีย เฮียไอ้สัตว์
อะไรกันเล่า ต้องด่าพวกกันต้องมาด่าอะไรกันเองเล่า
นั่นสิท่า
ก็มันว่ากูว่ายน้ำข้ามคลองมองหาไก่กินแลบแลบลิ้นด้วยจะมีอะไรนอกจากเฮีย
พ่อไปคิดอย่างนั้นน่ะนะ
โอ้แล้วอะไรล่ะ
ตะภาพถ้าเป็นตะภาพถ้าเป็นได้
สภาพเหรอ
สภาพบ้านพ่อมึงที่กินไก่
กิน
สภาพไปกินไก่
ไม่ใช่สภาพไม่กินไก่
เหรอ
เออ
งั้นก็ต้องเป็นเฮียแล้วล่ะ
ไอ้เวนมึงไปเอากระดูกเป็ดมาเสีย
เก็บแล้ว
ไอ้น้อง
โอ้
กูดิ้นได้เนี่ย
โห
กำลังดีเพราะกินนมมาลูตัน
มาลูซัน
มาลูซัน
ลูซันลูซันก็จะไปเจาะหลอดกิน
เออ นายนี่ไม่อ่านให้ถ่องแท้เลย
ลูตันเหรอ
เออ
โทษขอโทษว่ากินแล้วดีเนาะ
ใช่กินดีสุขภาพแข็งแรงบำรุงกระดูกคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันกินได้ทุกอย่างเลย
กิน ดีจริงๆดี กินได้ ดีเหรอ
ดีมาก
เอ๊ะกินดีทำไมไม่เก็บเอาไว้กินเอง
ทำคุณบูชาโทษ
แหมกินดีก็บอกต่อ
เขาให้ฟรีๆแท้ๆด้วย
กินดีบอกต่อใช่ไหมล่ะ กินดีบอกต่อ
อ้าว นั่น
นั่นติดอีกแล้วเออเกี่ยวไปได้
ไม่เป็นไรพ่ออย่าไปคิดมากพ่อ
เอ้า เออคนดีๆก็ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวคนจังไรอย่างกูไง
โอ้เปล่าพี่
ไอ้น้อง
มึงเรียกใคร
เรียกมึงอะ
โอ้โหมึงแหกตาดูจ้า
อะไรเล่า
หายกูแก่กับพ่อมึงอีกแล้ว
เรียกไอ้น้อง
เรียกไอ้น้อง
เออ
มันยังไง
ไอ้แก
ฮะ
มึงจัดการแย่บี้
เด็กสมัยนี้มันไม่แก่
ไม่เคารพบูชา
มึงต้องพูดเขาแก่แล้วจะตายมาทั้งวันแล้วมึงเรียกเขาดีๆดิเคารพเขาหน่อย
ก็พ่อเขาแก่
ก็รู้แล้วมึงเรียกลุงเรียกปู่แล้วก็ว่าไป
เออไอ้ห่าเอ้ย
ไปเรียกไอ้แก่มันก็ตายอยู่วันสองวันแล้วนะ
เออ
ก็พ่อเขาแก่
ไม่เวทนาเขาเมื่อไงเนี่ย
ก็พ่อเขาแก่
ไม่ต้องไปสอนกันแล้วลูก เดี๋ยวพ่อจะเตะลูก
อ้าวเกี่ยวอีกแล้ว คุณแม่ สวยงาม
เออ
เราทำไว้สวยงามไม่ได้ทำไว้ดักไอ้นั่น
ไอ้ยิบหายก็บวงดักไก่วัด
นี่เราไม่ต้องห้อยพ่อเราพับสิพับ
เออพับซะเออทำงานกันก่อนนะทำงานกันก่อนเดี๋ยวไปเล่นลิเก
ใน พับเข้าในปึ๊บ โอ้โหพ่อจะเก่าหัวพ่อกระดานผุชิบหายเลย
เฮ้ย
มันคล้อง ก็ขาดทุน
ไอ้น้อง ไอ้นู่นเนี่ยคนจะเป็นคนเล็กใช่ไหมน้องเล็กใช่ไหม
ใช่ดูหน้าก็รู้แล้วเหี่ยวได้ใจไหมล่ะ
แต่ก็หล่อหน้าจัด
พวกมึงไม่เกี่ยวถอยไปกูต้องการ
ไอ้นั่น เขาเรียกไอ้น้องก็ล่อล้วนเชียว ชิบหายจะไปไม่ไหวอยู่แล้ว
ใครวิทยากร
ไอ้น้อง พี่ต้องการผู้หญิงทั้ง คนเอามาเป็นเมียพวกพี่ทั้ง พี่ชอบขอให้ไปถ้าไม่อยากมีเรื่องเดี๋ยวเจ็บตัวนะ
โอ้ยอย่ามัวพูดมากเลยดีกว่า มึงจะเอาไงมึงว่ากับมันเลยไอ้สัส
โหพี่อย่าไปยอมมัน
ถ้ามึงพูดอย่างนี้ เดี๋ยวมีเรื่องนะเว้ย
มีไม่กลัวกลัวไม่มีเว้ยไอ้สัสผมมันท้าทาย
จะเดี่ยวหรือจะหมู่จัดมา
กูให้ลุมเลยไอ้สัส
อะไรเล่าพ่อลูกคุณนี่จริงๆเลยอะไรศัตรูอยู่โน่นไม่ใช่นี่
มึงอย่าเข้ามานะเดี๋ยวโดนดิคุณ
ลองไปใกล้ๆดิ
ก็ไอ้ เวลามาลงไอ้จัดทำไมสะบัดมาที่กู
แล้วมึงก็
วัยรุ่นมันก็ต้องล็อกแหละ
ก็วัยรุ่นก็โตหน้ากันไปเลยอย่างนี้สิ
ภาษาวัยรุ่นเขา
ไอ้สัตว์ แหมกูนี่เป็นหลายตัวจริงๆเนาะ
ไม่เกี่ยว
ไปเลยถ้าแน่จริงมาไม่ต้องพูดมาก
ลองดู จัดการมาเลยพี่ หน่อย
แล้วนี่ตัวอะไร
อย่าทำเป็นกลางแล้วมาเดินเก เพราะมาเจอ ลิเกแก แก โอ้โห
ว่าพ่อกูแก่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น เขาเมื่อยเขาพักก่อนนะ
เรานั่งรอ
ลุกไม่ขึ้นเลยนางเอก
นั่งรอดูการต่อสู้
กูบอกแล้วให้กินน้ำนมรูตัน
รู้สัน
กูก็รูตันสะพึด
อย่าทำเป็นกลางแล้วมาเดินเกเพราะมาเจอ ลิเกแก แก
ไอ้นี่น่ากลัวว่ะ
ละบอกกับพ่อนะพระพยนต์อ้าววันนี้ต้องแย่
โอ้โหโอ้โห
ระวังเสียให้แก หน้ายน
บอกพรพยนต์อ้าวพรทวี
อัลทาคิดอวดดินเดี๋ยวโดน
เฮ้ย
ถอยไปน้อง
มา
เฮ้ยฟังไอ้ก่อน เมื่อเรียกอวยแก่ เอา
หมดเลยเฮ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะใครวะ
ใครพวกใคร
พวกเราไปแล้วหนึ่ง
และทีนี้มาก็มาน้อยอยู่แล้วด้วย
เฮ้ยเอาเชือกมาสิ
ทำไม
หาเหยื่อเกือบ
เฮ้ยไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลา
ตาย
เอาปลาหรือปลาไหล
หมดแล้วสงสัยแข้งขาสุทัศน์มังโค
ปลา ฟังไอ้ก่อนมาเรียกไอ้แก่ นึกว่าอายเขาแน่ไม่ใช่น้อย
เสียงดีนะเนี่ย
กูอายเขาแย่ ระไม่ใช่ย่อยๆแม่มึงดันมาพลอยพูดพล
มา
ตายแน่ไอ้คนที่
ทำไม
พูดอยู่วันพยนต์สองหูได้ยิน
ล่วงไปตายแน่
เดี๋ยวเธอ